ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
มาแล้วลูกทุ่งขนานแท้ที่หลายๆ คนคิดถึงกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ชื่อซิงเกิลว่าคุณนายสวซิงเกิลนี้ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ก็มีโอกาสได้เจอกับ คุณเปรมกับ คุณเปิ้ล
ค่ะ
ก็คุยกันนะฮะคุยกันไปเขามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าคุณนายสว
อืม
เข้าทางนะเพราะเราก็เป็นสวอยู่แล้วก็โดยบางทีแล้วมันเหมือนกับ เปรียบเทียบคำว่าสวเนี่ยไม่ใช่สูงวัยนะเป็นเพียงตัวเลขอะไรต่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
เดินไปผ่านหนุ่มๆหนุ่มๆยังต้องหลบซ้ายชิดซ้าย
ค่ะ
ก็ เปรมเขาเขียนมาเองก็ดีมากผมก็ลองเช็คดูรายละเอียดหมดแล้วแล้วก็เขาก็ดีอย่างหนึ่งว่าอันไหนก็ตามถ้า
ค่ะ
มัน ขัดข้องหรือว่ามันไม่ สละสลวยหรือว่าพูดกันง่ายๆก็คือว่า ถ้ามันไม่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ก็ให้คุณอาแก้เลยนะแก้ไขได้อะไรได้เราก็ช่วยปรับแต่งเล็กน้อยที่จริงแล้ว เพลงทิศทางก็ดีอยู่แล้วครับออกขำๆแล้วก็มันเป็นเรื่องของคนโบราณที่พูดถึงว่าโอ้คนแก่เตะปี๊บไม่ดังอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เตะปี๊บเตะถังอะไรเตะได้หมด
อืม
แล้วก็สวเนี่ยก็เป็นเพียงตัวเลข อย่าคิดว่าสวเนี่ยหมดกำลังไม่มีแรงนะสวยังแข็งแรงยังเป็นอายุเป็นเพียงตัวเลขพอร้องปั๊บ
ค่ะ
ก็เซเปิลชัวร์ก็บอก ถ้าอย่างนี้ต้องลุยเต็มที่แล้ว
ค่ะ
นะแล้วทีนี้สมัยนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนก่อน
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ย ร้องเพลง ทำเป็นอัลบั้ม
ค่ะ
แล้วก็แจกแผ่นตามสถานีวิทยุก็จบแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้มันไปออกเป็นโซเชียลเป็นอะไรนะเป็น TikTok เป็นมันเยอะแยะหมดอ่ะ
ค่ะ
พอเลยต้องอาศัยนี่แหละครับ ชัวร์นี่แหละชัวร์เขาก็ช่องชัวร์เขาก็ช่วยดูแลเต็มที่สดใส ยังอยู่นะครับขณะที่เพื่อนๆเขาไปกันเยอะแล้วแต่สดใสยังอยู่ยังร้องเพลงอยู่แล้วก็แน่นอนครับผลงานเพลงเสียงเหมือนเดิมหลายคนบอกพลังเสียงจะแย่ไหมเพราะว่านักร้องพอแก่แล้วก็เสียงจะลดมั่งลด
อืม
เหมือนเดิมครับคีย์เดิมร้องเหมือนเดิมเสียงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับนักร้องในเสียงต้องมาเป็นเอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ท่านเปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ฟังแน่นอนครับตอนนี้ มิวสิกวิดีโอก็เริ่ม แพร่กระจายไปแล้ว
อืม
คุณนายสวฟังเสียงดูแล้วท่านจะรู้ว่าเสียงนี้กับเสียงสดใสเมื่อ 20-30 ปี
ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยครับคุณนายสว
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ล่าสุดจาก สดใสรุ่งโพธิ์ทองซึ่งเป็น
ค่ะ
ซึ่งเป็นเสาหลักของวงการลูกทุ่ง ยังอยู่ยังรับใช้ท่านแล้วก็มั่นใจว่าแฟนลูกทุ่งอีกจำนวนมากก็หันมาฟังเพลงลูกทุ่งนะครับ
ไปค่ะคอเพลงลูกทุ่งทั้งหลายตามไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย